สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะยังเรียนอยู่นะคะในส่วนของบทที่สองนะคะ我们去参观博物馆นะคะ พวกเราไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์นะคะ หรือเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะเรียนในส่วนของ part ที่สองนะคะ ก็คือ part ของบทสนทนานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนบทสนทนาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับบทสนทนาที่เราจะเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดประโยคด้วยกันนะคะ โดยแต่ละประโยคนะคะก็จะแบ่งออกตามวันนะคะ ซึ่งเริ่มจาก Monday นะคะก็คือวันจันทร์นะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันจันทร์เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อ่ะวันจันทร์นะคะเขาพูดว่า我们นะคะ去参观博物馆นะคะ我们去参观博物馆นะคะคำว่า我们นะคะลูกในภาษาจีนนะคะ ก็จะแปลว่า พวกฉันนะคะ หรือพวกเรานะคะลูก 去ในภาษาจีนแปลว่าไปนะคะ ชานกวานแปลว่า เข้าชมนะคะ ส่วนคำว่า โบอุกวานนะคะ ก็จะแปลแปลว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้นะคะ我们去参观博物馆นะคะ ก็จะแปลว่าพวกเราเนี่ยไปเข้าชมพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของ ประโยคที่สองนะคะ หรือวันที่สองก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะเป็นรูปหนังสือนะคะ รูปดินสอ รูปยางลบนะคะ ซึ่งในส่วนของวันที่สองเนี่ยเขาพูดถึงว่า同学来我家做功课นะคะ同学来我家做功课นะคะคำว่าถงเฉนะคะ ลูกในภาษาจีนเนี่ยจะแปลว่า เพื่อนร่วมห้องนะคะ หรือแปลว่านักเรียนก็ได้นะคะ แล้วแต่บริบทนะคะ หลายในภาษาจีนแปลว่ามานะคะลูกวอแปลว่าฉัน เจียแปลว่าบ้านวอกับเจียเมื่อมาอยู่ร่วมกันหรือมาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะแปลว่า บ้านของฉันนะคะ จั่วแปลว่าทำนะคะลูก กงเคอร์อย่างที่เราซื้อบอกไปนะคะ แปลว่าการบ้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้同学来我家做功课นะคะ ก็จะแปลว่าเพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนนักเรียนเนี่ยมาบ้านฉันเพื่อทำการบ้านนะคะ หรือเพื่อนร่วมห้องหรือนักเรียนเนี่ยมาบ้านของฉันมาทำการบ้านก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูในวันที่สามนะคะ หรือประโยคที่สามก็คือในส่วนของวันพุธนะคะ เขาบอกว่า我们全家นะคะ去餐馆อ่ะ去餐馆吃中国菜นะคะ我们全家去餐馆吃中国菜นะคะคำว่า我们นะลูกในภาษาจีนแปลว่าพวกเราหรือพวกฉันนะคะฉวนอย่างที่เราซื้อบอกไปแปลว่าทั้งหมดนะคะเจียแปลว่าบ้านนะคะส่วนเจียก็คือทั้งหมดบ้านหรือทั้งครอบครัวนะคะชี่แปลว่าไปนะคะชานกวานก็คือร้านอาหารนะคะลูก ชื่อเป็นกริยานะคะ แปลว่ากินนะคะจงกัวช่ายจงกัวแปลว่าประเทศจีนนะคะช่ายแปลว่าอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า我们全家去餐馆吃中国菜ก็จะแปลว่าครอบครัวของพวกเราเนี่ยนะคะ ไปร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารจีน หรือพวกเราทั้งครอบครัวเนี่ยไปกินอาหารจีนที่ร้านอาหารก็ได้นะคะอ่ะทบทวนนะคะทั้งสามวันนะคะ เริ่มแต่วันจันทร์ เขาบอกว่า我们去参观博物馆นะคะ ก็คือพวกเราหรือพวกฉันเนี่ยไปเยี่ยมชมหรือเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะสองนะคะ เขาบอกว่า同学来我家做功课นะคะ ก็คือเพื่อนร่วมห้องหรือนักเรียนเนี่ยมาทำการบ้านที่บ้านของฉัน หรือเพื่อนร่วมห้องหรือนักเรียนเนี่ยมาที่บ้านของฉันเพื่อทำการบ้านนะคะ และสามนะคะ วันพุธเขาบอกว่า我们全家去餐馆吃中国菜นะคะ ก็คือครอบครัวของพวกเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ไปร้านอาหารหรือไปภัตตาคารนะคะ เพื่อรับประทานอาหารจีน หรือครอบครัวของเราทั้งหมดเลยนะคะ ไปรับประทานอาหารจีนที่ร้านอาหารหรือภัตตาคารก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ลูกเรามาดูในส่วนของวันพฤหัสดีกว่านะคะ วันพฤหัสเขาบอกว่า我去参加大龙的生日派对นะคะ我去参加大龙的生日派对นะคะคำว่า我ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ去แปลว่าไปนะคะชานเจียแปลว่าเข้าร่วม ความหมายของคำว่าเข้าร่วมก็คือต้องมีส่วนร่วมใช่ไหมคะลูก ต้าหลงเป็นชื่อคนนะคะ ก็คือต้าหลงนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ในประโยคนี้แปลว่าของ เชิงรื่อแปลว่าวันเกิดนะลูกนะ พ่ายตุ้ยแปลว่างานเลี้ยงนะคะลูก เพราะฉะนั้นเชิงรื่อพ่ายตุ้ยก็เลยแปลว่างานเลี้ยงวันเกิดนั่นเองนะคะ บอแปลว่าฉันชี่แปลว่าไปชานเจียแปลว่าเข้าร่วมนะคะ ต้าหลงเป็นชื่อคน เตอะแสดงความเป็นเจ้าของในประโยคนี้แปลว่าของนะคะ เชิงรื่อนะคะ แปลว่าวันเกิด พ่ายตุ้ยแปลว่างานเลี้ยงนะคะ 我去参加大龙的生日派对นะคะ ก็จะแปลว่า ฉันเนี่ยไปเข้าร่วมนะคะ วันงานเลี้ยงวันเกิดเนี่ยของต้าหลงนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกไปดูในส่วนของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เขาบอกว่า我去学习中文นะคะ我去学习中文คำว่า我นะคะ ลูกในภาษาจีนแปลว่าฉัน 去แปลว่าไปนะคะ学习นะคะ แปลว่าเรียนนะลูกนะ จงเหวินแปลว่าภาษาจีนนะคะ อันนี้แปลตามตัวเลย我去学习中文ก็คือฉันไปเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ อ่ะ และต่อไปวันเสาร์นะคะ เขาบอกว่า我和妈妈去商场นะคะ我和妈妈去商场คำว่า我นะลูกในภาษาจีนแปลว่าฉัน เหอแปลว่าและนะคะ หรืออีกความหมายนึงก็จะแปลว่ากับนะคะ มาม่าคือคุณแม่หรือแม่นะคะ ชี่แปลว่าไป สร้างฉางแปลว่าร้านค้านะคะ我和妈妈去商场ก็จะแปลว่าฉันและแม่เนี่ยไปร้านค้าหรือฉันกับแม่ไปร้านค้าก็ได้นะคะ อ่ะ ทบทวนนะคะ ในส่วนของวันพฤหัสเขาบอกว่า我去参加大龙的生日派对นะคะ ก็คือ ฉันเนี่ยไปเข้าร่วม หรือไปร่วมงานวันเกิดนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดนะคะของต้าหลงนะ ต่อไปวันศุกร์เขาบอกว่า我去学习นะคะลูก中文นะคะ我去学习中文ฉันไปเรียนภาษาจีนนะคะ และส่วนของวันเสาร์ก็บอกว่า我和妈妈去商场นะคะ ฉันกับแม่หรือฉันและแม่เนี่ย ไปร้านค้านะคะ และเรามาดูวันสุดท้ายนะคะลูกในส่วนของการเรียนวันนี้ เขาบอกว่า我和朋友去海边นะคะ我和朋友去海边คำว่า我นะคะลูกในภาษาจีนแปลว่าฉันถูกไหมลูก เหอบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าแปลว่าและนะคะ หรือความหมายหนึ่งก็คือกับนะคะ เผิงโยในที่นี้แปลว่าเพื่อนนะคะลูก ชี่แปลว่าไปนะคะ หายเปียนคำนี้นะคะเป็นคำศัพท์นะคะ ในบทที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่แปลว่า ทะเลนะคะ我和朋友去海边แปลตามตัวเลยก็คือฉันกับเพื่อนไป ทะเล หรือฉันและเพื่อนไปทะเลก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บทสนทนาทั้งเจ็ดวันนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า我和朋友去海边นะคะ ก็คือฉันและเพื่อนไปเที่ยวทะเลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ ทั้งเจ็ดวันนะคะ ที่เป็น บทสนทนาที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นบอกเกี่ยวกับว่าแต่ละวันเนี่ยทำอะไรนะคะ ก็จะประกอบด้วยกิริยา อ่ะก็ขอโทษค่ะก็จะประกอบด้วยประธานนะคะ บอกว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปง่ายๆนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับภาษาไทยเลยนะ อ่ะถ้าสมมติว่าเด็กๆยังงงในประโยคไหนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองกลับไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อดูแล้วหรือไม่เข้าใจจริงๆ ค่อยทักมาหาเราซื้อนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะ ต่อไปนะคะก็เป็นในส่วนของแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยเลือกประโยคนะคะ แล้วนำมาเติมตามความหมายของภาพนะคะ เราซื้อก็จะให้ภาพมาสี่ภาพนะคะ แล้วก็ให้ประโยคมาสี่ประโยคนะคะ หน้าที่ของเราก็คือ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ประโยคกับรูปภาพมันสัมพันธ์กันให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านของเรา โดยเด็กๆสามารถดูนะคะ เนื้อหาของแต่ละภาพหรือของแต่ละประโยคได้นะคะ จากบทสนทนาที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยิบย่อย ไปนะะถ้าเด็กๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือมีข้อคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามเราซื้อได้ตลอดเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีก็จะเป็นการเรียนเพียงแค่นี้นะคะ ในส่วนของบทสนทนา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าและคาบหน้านะคะ ในส่วนของบทเรียนนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อต้อง อ่าขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ